รถติดแก๊สต้องแจ้งบริษัทประกันหรือไม่ ทุกวันนี้นอกจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมันแล้ว ปัจจุบันยังมีรถไฟฟ้าที่ทั่วโลกต่างเร่งพัฒนากันอยู่ ทางเลือกอีกอย่างหนึ่งที่บ้านเราคุ้นเคยก็คือรถติดแก๊ส เนื่องจากช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้มาก หากรถยนต์ของคุณมีการดัดแปลงเพื่อติดตั้งแก๊ส แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี ในภายหลัง คุณควรแจ้งบริษัทประกันให้ทราบด้วย เพราะหากคุณไม่แจ้งให้บริษัทประกันภัยทราบถึงการติดตั้งถังแก๊ส ความเสียหายของถังแก๊ส รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับการติดตั้งแก๊สจะไม่ได้รับความคุ้มครอง หรือพูดอีกในหนึ่งก็คือไม่สามารถเคลมประกันภัยได้นั่นเอง ประกันรถยนต์แต่ละประเภทมีทั้งคุ้มครองรถเราและไม่คุ้มครองรถเราที่ติดแก๊ส เรามาดูกันว่าประกันประเภทไหนคุ้มครองรถติดแก๊สอย่างเราบ้าง ประกันรถยนต์ประเภท หนึ่ง ประเภท สอง และ สองบวก หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันว่าประกันภัยชั้น หนึ่ง ชั้น สอง และ สองบวก เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้น คุณมั่นใจได้เลยว่ารถของคุณได้รับความคุ้มครองอย่างแน่นอน เพราะประกันภัยเหล่านี้ให้ความคุ้มครองทั้งรถชน สูญหายและไฟไหม้ประกันภัยรถยนต์ประเภท สาม และ สามบวก หรือที่เรารู้จักกันในประกันชั้น สาม หรือประกัน สามบวก ประกันประเภทนี้จะไม่คุ้มครองรถไฟไหม้ทุกกรณี ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูก คุณสามารถเรียกเคลมจากบริษัทประกันของคู่กรณีได้ สุดท้ายนี้เพื่อประโยชน์ของรถเราเอง ไม่ว่าคุณจะไปติดแก๊ส แอล พี จี หรือ เอ็น จี วี รีบแจ้งให้บริษัทประกันภัยทราบ หรือจะติดต่อนายหน้าหรือโบรกเกอร์ที่ท่านซื้อประกันรถก็ได้ ของแถมคลิปนี้ครับ ข้อมูลสำคัญเมื่อเกิดอุบัติเหตุต้องเตรียมอะไรบ้าง เมื่อเกิดอุบัติเหตุรถชนกันหลายคนอาจจะมีสติในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น แต่บางคนอาจจะมัวอึ้งตกใจ กลัวจนทำอะไรไม่ถูก และยิ่งถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดด้วยคงแทบจะไม่อยากลงจากรถกันเลยทีเดียว ทางที่ดีเมื่อเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้น รีบดึงสติกลับมาให้เร็วที่สุดจากนั้นตรวจดูความเสียหาย และโทรศัพท์เรียกบริษัทประกันภัยมาตรวจสอบ หากเกิดเหตุไม่ร้ายแรง คุณควรไปเจรจาไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีในเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูก อย่าใช้อารมณ์ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้เรื่องบานปลายจบยากขึ้นสำหรับข้อมูลสำคัญที่คุณควรเตรียมเอาไว้เมื่อเจ้าหน้าที่สำรวจภัยไปถึงณจุดเกิดอุบัติเหตุ มีดังนี้ หมายเลขทะเบียนรถ เลขตัวถังรถ ชื่อผู้เอาประกันภัย ใบขับขี่ เล่มทะเบียนรถหรือสำเนา ตารางกรมธรรม์ประกันรถยนต์ ซึ่งตารางกรมธรรม์นี้ควรพกติดรถเอาไว้เสมอ สถานที่เกิดเหตุและเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้เพื่อบอกทางเจ้าหน้าที่ประกัน ลักษณะการเกิดเหตุเฉี่ยวชนกันได้อย่างไร รายละเอียดของรถคู่กรณี หมายเลขทะเบียนรถ ยี่ห้อ สีของตัวรถ สุดท้ายนี้เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงณจุดเกิดอุบัติเหตุ เราก็ส่งมอบทุกสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้กับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะถ่ายรูปสำรวจภัยทั้งหมด แล้วก็ออกใบเคลมให้กับเราหรือคู่กรณี จากนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วละว่าจะเอารถเข้าซ่อมเข้าเคลมเมื่อไหร่ ใบเคลมจะมีอายุ สอง ปี แต่คำแนะนำของผมนะครับ ควรนำรถเข้าซ่อมหรือเคลมประกันให้เร็วที่สุด ยิ่งเร็วยิ่งดีต่อรถของเราเอง หากประกันของเพื่อนๆใกล้หมด หรือต้องการเช็คเบี้ยปีต่ออายุ เช็คเบี้ยของบริษัทใหม่ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านใต้นี้ได้นะครับ สามารถเทียบเบี้ยประกันได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่ง สองบวก สามบวก หรือประกันชั้นสาม สามารถเทียบได้ทั้ง สิบ บริษัทในเวลา สิบ วินาทีทันทีสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อมีคำถาม มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการซื้อประกันให้ถูกลงทำอย่างไร เกี่ยวกับการเคลมว่าเกิดเหตุต้องเคลมอย่างไร หรือเพื่อนๆสนใจอยากจะมีรายได้เสริมจากการซื้อประกันรถใช้เอง อยากจะต่อยอดเพิ่มมีรายได้กระเป๋าสองรองรับรายได้อาชีพหลัก ผมได้แนบช่องทางการติดต่อถึงตัวผมไว้ใต้คลิปนี้แล้วครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมให้ด้วยนะครับ